จังหวัดมหาสารคาม ดังคำขวัญที่ว่า พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร
กศน.ตำบลลาดพัฒนา ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลลาดพัฒนา ปัจจุบันตั้งอยู่บนเขตพื้นที่ราชพัสดุ ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลลาดพัฒนา ข้างศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตำบลลาดพัฒนา หมู่ที่ 5 บ้านท่าเจริญ เป็นอาคารเอกเทศ ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคารกศน.หลังใหม่ ภายใต้การบริหารงานของนายสุภชัยวันนิต ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองมหาสารคาม โดยมีนางสาวพรฉวี มัชปโม ตำแหน่งครูกศน.ตำบล และนางสาวเกษรินแฝงเมืองคุก ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลลาดพัฒนา ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.เพื่อขับเคลื่อนงานกศน.สู่กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ดังนี้ ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลลาดพัฒนา มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ในการแสวงหาความรู้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ พร้อมวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ดำเนินการสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นงานกศน.โดยครูกศน.ตำบล มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการหรือ DMIS ให้ครบถ้วน และปัจจุบันสามารถตรวจสอบได้ มีการสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา ครูได้จัดทำบัญชีลงเวลาของผู้เรียน แผนการจัดการเรียนรู้รายภาค รายสัปดาห์ ในรูปแบบเอกสารและออนไลน์ พร้อมบันทึกหลังการสอน จัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน และแจ้งให้นักศึกษาได้ทราบโดยทั่วกัน ผ่านช่องทางไลน์กลุ่ม และแฟนเพจ กศน.ตำบล ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 มีจำนวนผู้เรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบ เป็นไปตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนด คือ รับผิดชอบ 40 คนต่อ 1 กลุ่ม แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 13 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 27 คน โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 200 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 100 และนักศึกษาร้อยละ 85 มี Username และ Password ในการเข้าใช้สื่อการเรียนจากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ผ่านเว็บไซต์ www.etvthai.tv หรือสื่อออนไลน์อื่นๆ นักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 คิดเป็นร้อยละ 65.46 ดังนั้นครูจึงช่วยเหลือผู้เรียนโดยการจัดทำแผนการเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อติดตามการขาดเรียนขาดสอบ และครูให้นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือมายังหน่วยงานต้นสังกัด นอกจากนี้ครูกศน.ตำบลลาดพัฒนา ยังมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เช่น การเข้าร่วมประชุม วางแผน นิเทศติดตาม ประเมินผล และได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากภาคีเครือข่าย อาทิ องค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม ปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ทั้งยังได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน งานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายในปีงบประมาณ 2564 ได้แก่ งานรัฐพิธี การประชุม อบรมสัมมนา การประชุมเชิงปฏิบัติการ งานประชาสัมพันธ์ งานพิธีกร วิทยากร รวมถึงงานกิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมอื่นๆ ร่วมกับภาคีเครือข่าย ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลลาดพัฒนา มีความดึงดูดและเอื้อต่อการเรียนรู้ต่อนักศึกษาและผู้มาใช้บริการ คืออาคารกศน.ตำบลลาดพัฒนา เป็นอาคารเอกเทศที่สร้างใหม่ จึงมีความมั่นคงเป็นสัดส่วนปลอดภัย มีการจัดการสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ให้เกิดความสะดุดตา มีชีวิตชีวา สะอาด สร้างความประทับใจให้กับผู้ผ่านไปมา และผู้มาใช้บริการ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศภายในอาคารกศน.ตำบล เช่น ทำเนียบโครงสร้างการบริหารงานกศน.ตำบล ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล องค์กรนักศึกษา ข้อมูลประชากร บ้านหนังสือชุมชน และข้อมูลอาสาสมัครกศน.ตำบล นอกจากนี้ กศน.ตำบล จัดมุมให้ความรู้แก่ผู้มาใช้บริการ ได้แก่ 1. มุมการเรียนรู้ด้าน ICT โดยจัดให้มีชุดคอมพิวเตอร์จำนวน 10 เครื่อง พร้อมเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อให้บริการแก่นักศึกษาและประชาชนทั่วไปในการสืบค้นข้อมูล ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม 2. มุมหนังสือในหลวงรัชกาลที่ 9 หนังสือน่าอ่านประจำเดือน หนังสือเด็กและเบ็ดเตล็ด 3. มุมหนังสือเรียน และเอกสารพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของนักศึกษา ระดับม.ต้น และม.ปลาย 4. มุมผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพที่กศน.ตำบลลาดพัฒนาได้จัดส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรม 5. มุมศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล ทั้งบริเวณด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังกศน.ตำบล มีการทำปุ๋ยแห้งไว้ใช้เองที่กศน.ตำบล และใช้ศาสตร์การเลี้ยงดิน ด้วยการห่มดิน ตามหลักทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ด้านที่ 3 คุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities ในการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย ที่มีผลเชิงประจักษ์ โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ ระบบช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำ OOCC กศน.ตำบล โดยจัดทำเว็บเพจ ศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ออนไลน์ของกศน.ตำบล จัดทำเว็บไซต์ กศน.ตำบล เพจ กศน.ตำบล ไลน์กลุ่มนักศึกษา ออกแบบสื่อการเรียนการสอนโดยใช้ Google Form YouTube Kahoot เป็นต้น นอกจากนี้ กศน.ตำบลลาดพัฒนา ยังได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้ากศน.พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2564 จากสำนักงานกศน.จังหวัดมหาสารคาม ด้วยฝีมือของกลุ่มหัตถกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผักตบชวาและต้นกก ณ บ้านบุ้งคล้า หมู่ที่ 11 ตำบลลาดพัฒนา ที่นำประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลลาดพัฒนา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม โดยมีภาคเครือข่าย ระดับตำบล อำเภอ เป็นผู้ช่วยส่งเสริมสนับสนุน และได้ประสานขอความร่วมมือให้ภาคีเครือข่าย เข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพิ่มขึ้น ซึ่งครูกศน.ตำบลเองได้ร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งครูกศน.ตำบลได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีแผนกิจกรรมของกศน.ตำบล ปรากฏอยู่ในแผนงานของภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ในลักษณะช่วยเหลือ เกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องทุกปี เช่น การจัดกิจกรรมร่วมกับผู้นำชุมชน การรับมอบของบริจาคจากภาคีเครือข่ายระดับพื้นที่ เพื่อใช้ประโยชน์ในการพัฒนากศน.ตำบลต่อไป มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน หรือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในระดับพื้นที่ของตำบล นอกจากนี้ กศน.ตำบลลาดพัฒนายังได้รับรางวัล ยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานกศน.ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จเป็นผลเชิงประจักษ์ที่ชัดเจน ของการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย และยังคงเดินหน้าขยายผลภาคีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นจากฐานเดิมในปีที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลลาดพัฒนาได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วย Google Form และการสร้างบทเรียนทางออนไลน์ในรูปแบบเกมหรือ Kahoot การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ การสร้างสื่อหนังสือเรียนแต่ละรายวิชาผ่านระบบ QR Code เพื่อเป็นการสร้างความสะดวกสบาย การเข้าถึงบทเรียนของนักศึกษาที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หรือที่ต่างจังหวัด ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถเรียนและส่งงานผ่านกลุ่มไลน์กศน.ตำบล โดยมีครูกศน.ตำบลเป็นผู้ดูแลระบบ และจัดเก็บข้อมูลใบงานนักศึกษา อีกทั้งยังจัดตั้งสื่อออนไลน์ในช่องทางต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการติดต่อสื่อสารระหว่างครูและผู้เรียน เช่น ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ แฟนเพจ Facebook และ LINE ครูกศน.ตำบลลาดพัฒนา ได้ศึกษานวัตกรรม วิธีการจัดการเรียนการสอน และได้มีการทดลองใช้นวัตกรรมการเรียนรู้กับผู้เรียนในภาคเรียนที่ 1/2563 และภาคเรียนที่ 2/2564 2563 ภายใต้การรักษามาตรการการเฝ้าระวังของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 อย่างเคร่งครัด และได้ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และครูกศน.อำเภอเมืองมหาสารคาม โดยการเป็นวิทยากรแกนนำด้านเทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึงร่วมให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่ายในพื้นที่ และนำเอานวัตกรรมดังกล่าว ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา กศน.ตำบลลาดพัฒนา ให้สามารถพัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้นไป สมดังคำกล่าวที่ว่า กศน.ตำบลลาดพัฒนา สร้างคนให้รู้งาน สร้างฐานประชากรให้มั่นคง สมดังชื่อตำบลลาดพัฒนา และทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินงานของกศน.ตำบลลาดพัฒนา ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม พลัส ประจำปีงบประมาณ 2564 เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ